ตังธัมมังตังพุทธัง อภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆัง อภิปูชยามะ ข้าพเจ้า ขอบูชา พระธาตุของพระสารีบุตร พระธาตุของพระโมคคัลลานะ พระอรหันตธาตุ ขอการบูชาสักการะ ในครั้งนี้ ขอให้ข้าพเจ้า ถึงพร้อมด้วยปัญญาญาณ ในชาตินี้ด้วยเทอญ สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาบุตธังภควันตังอภิวาเทมิสวาคาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโต สังฆังนะมามิ อ่าทีนี้ก็ดูคนข้างๆแล้วก็